ผมนายกตาวุฒิ กำมาศเป็นประธานกลุ่มของกลุ่มกะลาชื่อกลุ่มว่าวุธพรก กะลามะพร้าว มีเส้นบางกินน้ำมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับกะลามะพร้าว หลายอย่าง เช่น มีโคมไฟ แล้วก็ที่นวดฝ่าเท้ามีเรือใบ และทัพพี แล้วก็ จาน มีถ้วยจาน แล้วก็โมบาย จากกะลามะพร้าว หลายสิ่งหลายอย่างที่ ทำอยู่ สำหรับขั้นตอนในการทำ ที่นวดฝ่าเท้า ก็นำไม้กระดานมาหนึ่งแผ่น แล้วก็มาตั้งไว้แล้วก็เอา กะลาที่พามาทำที่นวดฝ่าเท้าพามาตั้งประกบ กับไม้กระดาน ให้ตามเข้ากับตามรูปที่ต้องการ ของเราต้องการแล้วก็ใช้ปากกา มาร์กจุดที่เราจะต้องเจาะร้อย ให้มันยึดติดกับไม้ ทั้งสามด้าน เราต้องมาร์กจุดไว้ทั้งสามด้านให้ มันเข้าให้มันยึดติดกับ ไม้ได้ แล้วก็มาประกอบได้เลย หลังจากนั้น ใช้เวลาหน่อยหนึ่ง <laughs> โอเค ผมก็ต้องโจกอีก ใช้หูยู่มัน อันนี้มันเป็นรูอยู่ ตัวนี้ไม่ปัญหาหรอก ต้องอุดรูกลางนี่อย่างเดียว เวลาขึ้นไปเหยียบมันจะเป็นรูตัวนี้ คนกลางที่นวดฝ่าเท้า สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าว ทางกลุ่มมีการสาธิตและก็มาศึกษาดูงานได้ เบอร์โทร 061-261-2761 และติดต่อทางเฟซบุ๊กมีเส้นบางกินน้ำ